สวัสดีค่ะ ตำลาวมาอีกแล้วค่ะ งวดที่แล้วออก 51705 นะคะ เข้าแค่ 7 นะคะ เจาะพลาดไม่มี 71 เนาะ ก็ถือว่าหลุดนะคะ ถือว่าหลุด เจาะไม่เข้านะคะ ค่ะ เราไม่เสียเวลามาตามต่อกันเลยค่ะ ใช้ 5 นะคะ นับถอย 5 4 และ 3 นะคะ แล้วก็ 7 บวก 1 ค่ะ ก็จะได้ 8 นะคะ 8 9 0 1 ใช้ 5 และ 3 เป็นตัวจับวินนะคะ ก็จะได้ 58 59 50 และ 51 38 39 30 และ 31 นะคะ เป็นวันจันทร์ที่ 22 เดือนกรกฎาคม 2567 ย้ำเหมือนเดิมนะคะ เป็นเพียงแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ